สวัสดีค่ะพาเบิ่งดนตรีฝรั่งเศสค่ะพี่น้อง อันนี้ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งข้างนอก พี่น้องเบิ่งขวดแชมเปญ ใหญ่มากค่ะ ขวดแชมเปญพี่น้อง อันนี้คือข้างนอกนะคะ พาเดินดูข้างนอกมื้อนี้ โอ้ยย่างบ่เบิดดอกเด้อค่ะ ใช้เวลาสามวันถึงจะถึงจะย่างรอบสามมื้อก็ยังสิบ่ฮอดอยู่ค่ะ ใหญ่คัก มหกรรมสินค้าโอท็อปเนาะค่ะ คันเป็นบ้านเราก็สิประมาณนั้น อันนี้ก็กำลังสิเล่นดนตรีค่ะ อันนี้เกี่ยวกับอันซุมอันพิการค่ะ อันนี้วองฟุโต้ โอ้ มีซุอย่างแนวตัดหญ้าตัดอันนี้ค่ะ โอ้ สิได้มาเอาอยู่ค่ะ แนวตัดกิ่ง แนวตัดหญ้ามีเบิดซุอย่างค่ะ พี่น้อง สิพาไปเบิ่งหมูย่าง ตอนเที่ยงจะฝากท้องไว้กับหมูย่างค่ะพี่น้อง เห็นของกินแล้วย่างไวไว เดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่งอันตึกไอเฟลอันจำลอง <laughs> เขาเจ้าเอาผลไม้มาเฮ็ด อันนี้ร้านอาหารค่ะแถวข้างนอก ว้าย หมูย่างค่ะ น่ากินมากพี่น้องจ๋า ของโปรด เบิ่ง อั่น มัดฟืนเขาเจ้าค่ะพี่น้องจ๋า อ้า ย่างเป็นตาแซ่บค่ะ ช่วงบ่าย ช่วงเที่ยง ฝากท้องไว้กับหมูค่ะ เบิ่งฟืนเขาเจ้า โอ้ กลิ่นนั่นนี่คือจั่งบ้านเราเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นรถ เป็นรถตัดหญ้าค่ะพี่น้องจ๋า มีจักรยานนำ โอ้ มานี่ต้องได้เอารถ อั่น หกล้อมาค่ะ กว่าสิขนของไปเบิดคันซื้อ มื้อนี้ก็ใส่ไปแล้วเกือบร้อยยูโรค่ะ <laughs> เกือบสี่พัน บ่ทันได้ฮอด อั่น พอ อั่น ข้ามมื้ออยู่ค่ะ เพิ่งผ่านไปแค่ยี่สิบนาทีเข้างาน เบิ่งทางนี้ค่ะ เป็นรถตัดหญ้า มีซุอย่างค่ะ อุปกรณ์การเกษตรค่ะ ถ้าบ้านเราก็เอิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ แต่มึงรถตัดหญ้านี่คือตารักแท้ค่ะ พาไปเบิ่งตึกไอเฟลพี่น้อง โอ้ อันนี้เอิ้นหยังน้อ คือตาฮักแท้ค่ะ ตะเปาะอยู่ คือมอเตอร์ไซค์ โอ้โห พันสี่สิบเก้ายูโรเพิ่นว่า เป็นตาขี่ดีอยู่ค่ะ คือสกูตเตอร์ พาไปดูตึกไอเฟลพี่น้อง โอ้เล่นหมากฮุกหมากรุกหมากรุกพี่น้อง หมากรุกยักษ์จะพาเบิ่ง หมากรุกยักษ์พี่น้อง เคยเห็นบ่ หมากรุกค่ะ เดินหมากรุกพี่น้อง มีสองสี สองฝั่ง ขาวดำ จะเพิ่งสังเกตจะย่างผ่านสองรอบกับรอบนี้จะเพิ่งเห็นค่ะ ไปดูตึกไอเฟลกัน เห็นไหมคะตึกไอเฟลพี่น้อง หอไอเฟล ตึกไอเฟล ตึกไอเฟล พี่น้องจ๋าเบิ่ง ตึกไอเฟลค่ะ Fruits et légumes frais เพิ่นว่า เบิ่งเขาเจ้าจัดผักสดๆค่ะ เรียงขึ้นเป็นตึกไอเฟลค่ะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างเป็นผักจะพาย่างเบิ่ง ของคาฟู มึงดูค่ะเขาเจ้าลงทุน ผักสดๆทั้งนั้นค่ะพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้นะคะย่างมื้อละนิดละหน่อย เดี๋ยวก็มาพ้อกันในมื้อหน้าค่ะ ถ้ามื้อนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะก็จบไว้กับตึกไอเฟลนี่ค่ะหอไอเฟลเนาะค่ะทำจากผักทุกชั้นค่ะพี่น้อง กับ ฝากไว้กับตึกไอเฟลด้วยค่ะ คลิปหน้ากลับมาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ฝากไว้กับหอไอเฟลด้วยค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ